SKN ครับ part สาม part สาม วันนี้เห็นว่าปิดแดง แล้วไม่สามารถทำ high สูงกว่าแท่งก่อนหน้าได้ เป็นโอกาสอีกแล้วนะ เป็นโอกาสอีกแล้วนะครับ ดูเป้ากลางก่อนไหม SKN ครับ นี่ เห็นไหมเป้ากลาง SKN คือ ห้าจุดเจ็ดห้า ห้าบาทเจ็ดสิบห้า ตังค์แหละ ถูกไหม ตอนเนี้ยมันผ่าน ห้าบาทเจ็ดสิบห้า ตังค์แล้วมันย่อ แล้วมันย่ออ่าเป็นโอกาสก็คือว่าถ้าผมพูดอย่างนี้ก่อน SKN เนี่ย ถ้าเขาย่อจบปุ๊บ แล้วผ่าน ห้าบาทเจ็ดสิบห้า อีกครั้ง โอกาสจะไป แปดถึงสิบ บาทนะ นะครับ อันนี้คือเป้า อันนี้เป้าใหญ่แล้วนะ ไม่ใช่เป้ากลาง เป้ากลางผ่านมาแล้ว ทุกคนคงเทคกำไรกันไปบ้างแล้ว หรือบางคนไม่มีของรอสะสมอยู่นะครับ หรือบางคนถือรันกำไรอยู่ก็ไม่ว่ากันนะครับ ไปดู day ก่อน อ่ะ ดู day ดู day หุ้นจะย่อดูยังไงมันย่อ หนึ่ง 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 มันปิดแดง แท่งเทียนมันปิดแดง แต่อันนี้ยังย่อไม่จริง อันนี้ยังย่อไม่จริง เพราะยังไม่ทำโล หลุดแท่งก่อนหน้า คือโลนี้ โลนี้นะ ยังไม่หลุด ยังไม่หลุดนะครับ ผมจะตีแนวต้านกับแนวรับใกล้สุดไว้ก่อน คือตรงนี้ ตรงนี้ แล้วผมจะตีแนวรับเผื่อย่อ เผื่อย่อของแผนหนึ่งเราก่อน อ่า ประมาณนี้นะครับผมตีไว้ก่อน เพราะเราไม่รู้นี่ ถูกไหม เราทำในอนาคตไม่ได้ถูกปะ ว่าหุ้นมันจะย่อถึงไหนถูกไหมอ่า นะครับ ผมก็จะตีไว้ก่อนว่า เออ ผมมองแนวรับอย่างนี้นะ ใช่ไหม นะครับ พรุ่งนี้ SKN นะครับ พรุ่งนี้หรืออาทิตย์หน้าหรือทั้งอาทิตย์นี้ก็ได้ ถ้าไม่เห็น SKN เบรก หกบาทสามสิบ สตางค์ มีโอกาสย่อหลุด ห้าบาทสี่สิบห้า สตางค์ อ่า บอกไว้ก่อนนะ บอกไว้ก่อนนะ ถ้าไม่เห็น SKN เบรก หกบาทสามสิบ สตางค์ มีโอกาสหลุด ห้าบาทสี่สิบห้า สตางค์ เราควรมารับตอนไหน เราควรมารับแถวแถว ห้าบาทกับ สี่บาทแปดสิบ ก่อน ห้าบาทนะ กับ สี่บาทแปดสิบ ก่อนนะครับ หรือ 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 หรือรอให้เขาปิดแท่งเขียวก่อนก็ได้ คือเขาจะลงมากี่วันก็ไม่รู้ จะสามแท่ง ห้าแท่ง ลงมาให้ปิดเขียวในเดย์ก่อนนะ แล้วค่อยเข้าก็ได้ แล้วค่อยเข้าก็ได้นะครับ ประมาณนี้เนาะ แผนสอง แผนสองนะ แผนสอง ขยายนิดนึง แผนสองนะ ครึ่งหนึ่งของแท่งเขียวเมื่อวานมัน ห้าจุดเจ็ดสาม เนาะ ห้าจุดเจ็ดสาม นะครับ เดี๋ยวผมตีไว้ก่อน ไม่ใช่ ห้าจุดเจ็ดสาม สิ ทำไมมันเทียบกับอันนี้เนาะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ห้าจุดแปดแปด โอเค ห้าจุดแปดแปด นะ อ่า ห้าจุดแปดแปด พรุ่งนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าแท่งเทียนครึ่งวัน ครึ่งวัน ครึ่งวัน มันไม่หลุด ห้าจุดแปดแปด แล้วดันไปแตะ ห้า หกจุดสาม แล้วมันปิดเขียวภายในครึ่งวัน คุณจะต้องรีบเข้า ถ้าคุณจะเทรด SKN นะ ในแผนที่สอง กรณีหุ้นขึ้นต่อ ถูกไหม กรณีหุ้นขึ้นต่อนะ และในความคิดผมจริงๆเนี่ย คุณควรจะสะสม SKN เพื่อรันไป แปดถึงสิบ บาทเนี่ย จริงๆแล้วอ่ะ ควรจะสะสมอ่ะ ก่อนที่มันจะเบรกเจ็ดบาทนะครับ เลขเจ็ดกลมๆนี่แหละนะครับ อืม เพราะมองดูแล้วถ้าเกิดว่าเราถือทุนมากกว่าเจ็ดบาทอ่ะ เราถือทุนมากกว่าเจ็ดบาทอ่ะ เราจะไม่กล้ารันไปแปดบาทสิบบาทหรอก ถูกไหม อืม นะครับ แต่ผมมองแล้วก็แช่งให้เขาย่อก่อนแล้วกันนะ อืม กลุ่มอะไรก็ไม่รู้ แช่งแต่หุ้นย่อ คนอื่นเขาไม่อยากให้หุ้นย่อ อยากให้หุ้นขึ้น หุ้นขึ้นเขา เขาดอย ไม่ใช่อะไร เขาติดอยู่นะครับ ประมาณนี้เนาะ สรุปแผน SKN อีกรอบนึงนะครับ ผ่านจุดกลางมาแล้วคือ ห้าบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์เนาะ ตามนิสัยทั่วไปต้องย่อ ต้องย่อนะครับ ย่อเยอะไม่เยอะไม่รู้นะครับ แต่ผมมองว่าการย่อของเขาเนี่ย ถ้าเกิดคุณเห็นแนวรับอย่างเงี้ยที่ผมตีเส้นแดงไว้ให้ครับ รอให้แท่งเทียนปิดเขียวก่อนก็ได้ จะย่อมากี่แท่งก็ไม่รู้ว่าสามแท่ง ห้าแท่งไม่รู้เหมือนกันนะครับ ย่อลงมาก่อนนะครับ หรือมาแตะแถวแถว สี่บาทแปดสิบถึงห้าบาท แล้วปิดเขียว สมมุตินะ สมมุตินะ อันนั้นคุณค่อยแบ่งเข้าไม้แรกกับคนที่ไม่มีของเลยสำหรับ SKN นะนะครับ นะครับ แล้วถ้าเกิดอีกวันหนึ่งย่ออีก ย่ออีกนะครับ เราค่อยลงมารับเขาแถว สี่ บาทกับ สี่บาทสามสิบ อันนี้คือผม คาดการณ์เฉยๆนะครับ ว่าเขาจะย่อไหมนะครับนะครับ จะย่อไหมนะครับ แผนสองกรณีหุ้นขึ้น พรุ่งนี้ถ้า SKN ขึ้นไปแตะหกบาทสามสิบแล้วปิดเขียว แล้วย่อไม่หลุดห้าบาทแปดสิบแปดคุณต้องรีบเข้าถ้าคุณจะเทรด SKN ช่วงจังหวะ ห้าจุดแปดแปด ถึงหกบาทสามสิบและเจ็ดบาทเนี่ย คุณต้องมี SKN ทุนใต้เจ็ดบาทให้ได้ ให้ได้ เพราะอะไร ไม่งั้นคุณจะไม่กล้ารันถึงแปดถึงสิบบาทถูกไหม คือจังหวะมันน้อยไปอ่ะ พอรันปุ๊บแล้วพอหุ้นเหวี่ยง คุณดูหุ้นมันเหวี่ยงเยอะนะ ตอนเหวี่ยงขึ้นเห็นไหม เดี๋ยวคุณดูตอนเหวี่ยงลงเนี่ยอ่า ถูกไหม พอหุ้นมันเหวี่ยงเยอะใจคุณก็แป้ว ถูกไหมใจคุณก็แป้ว คุณก็ต้องอย่างนี้เลย คุณก็ต้องอย่างนี้เลยนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าจะเทรด SKN เนี่ย ผมรู้ว่าหุ้นสไตล์เนี้ยนะ เล่นกันไม่เยอะหรอก มันไม่ใช่หุ้นบาทสองบาท ถูกไหมอาจจะมีแบบมีหมื่นหุ้นห้าหมื่นหุ้นอะอย่างมากนะ แสนหุ้นเนี่ยน้อย แสนหุ้นเนี่ยน้อยนะครับ ผมก็เลยคิดว่าเนี่ย คุณควรจะแบ่งรับ แบ่งรับนะ แบ่งรับให้ได้นะครับ แบ่งรับให้ได้ แล้วก็ภาวนาให้เขาย่อแล้วกัน ภาวนาให้เขาย่อแล้วกัน SKN นะครับ แผนก็ประมาณนี้นะ SKN Part สามนะครับ ประมาณนี้นะครับจำไม่ได้จด อย่าไปตื่นเต้นหน้างาน อย่าไปตื่นเต้นหน้างาน เดี๋ยวก็อกสั่นขวัญแขวน เอา SKN ก็ย่อ ไอ้นู่นก็ย่อ ไม่รู้จะเก็บตัวไหนดี เอาพอย่อก็ไม่กล้าเก็บนะ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ เตือนไว้ก่อนนะครับ ทำแผนไว้ให้ล่วงหน้าเลยนะครับ ประมาณนี้เนาะ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามช่องด้วยครับ ขอบคุณครับ